สวัสดีค่ะ OkPk17 Channel วิดีโอนี้ขอรีวิวผ้าสามเหลี่ยมจ้า จะเป็นผ้าชีฟองลายเสือนะคะ อันนี้เย็บริมทั้ง 3 ด้านเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนความยาวของทั้ง 3 ด้านนั้นแปะไว้ที่หน้าจอแล้วนะคะ เอาละค่ะ คุณผู้หญิงสามารถจะใช้ผ้าสามเหลี่ยมนี้คลุมผมก็ได้ หรือจะมีแว่นกันแดดสวมเป็นไอเทมอีกหนึ่งไอเทมนะคะ เราดูหนังฝรั่งนะคะ เห็นคุณผู้หญิงเขาใส่เป็นแฟชั่นแบบนี้ละค่ะ หรือว่าจะคลุมไหล่แบบมัด หรือจะใช้เข็มกลัดกัดไว้ก็ได้จ้ะ หรือที่สำคัญเราสามารถทำเป็นผ้าพันคอเก๋ๆได้ด้วยนะคะ เอาไว้คราวหน้านะคะ จะลองพันสไตล์อื่นๆ แล้วจะอัพวิดีโอเพิ่มก็แล้วกันเนาะ